รุ่นกันแล้วก็แต่งกันมั่งตา ใครอยากจะจัดงานจัดไรต้องการเต็นท์ โต๊ะ เวที เครื่องเสียง ไฟ ครบเม็ด เต็มระบบ โต๊ะเดียวกี่ร้อยกี่พัน มีเพ เต็นท์โรมงโรมันยังเพที่นี่ เต็นท์โดมเดียวกี่ช่องอะ ชุดเครื่องเสียงจัดเต็ม เตือนทางตำบล ลำโพงวัดก็ลำโพงวัด รองรับงานทุกรูปแบบ ที่งานเล็กงานใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายก ตั้งมาก็ขึ้นของทันที
หวานเจี๊ยบ
ผ้าแบ็คดรอปนี่ของเราเวลาจัดงานไรเสร็จแล้ว เอามาซักทุกผืน แล้วก็ซักผ้าก่อน ขาวเหมือนรังกัน เก้าองเก้าอี้ เมียคุณนงคุณนายท่านผู้ว่าไม่ต้องกลัวมันหนีบตูดไหม มีผ้าให้ คุณนายนั่งไม่หนีบตูดแน่
หวานเจี๊ยบ
เครื่องเสียงแอร์มิกนี่ เหมือนกับนักดนตรี บุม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  ผมบอกไว้ เตือนทางตำบล ไฟมีจบ ใช้งานตั้งแต่กี่โลอะ ติดถึงเม็ด เครื่องครัวก็มี แก้ว ถ้วย จาน หม้อ ความสะอาดของเราคือว่าเขาซีเรียสมาก ปลอดภัยหายห่วงแขกทุกคน และหม้อหุงข้าว หม้อทุกขนาดครับ ที่ต้มวัว ต้มไก่ ใช้ต้มไรอะ เอาอยู่หมด คือว่ามียันแม่ครัวที่นี่ เขียงของเราใช้ไม้ขาม แต่สุขลักษณะอย่างแรงเลย ชีวิตลำนาวก็ยังเพนี่ทำใจเดียวได้ สากเบือยันเรือรบ
หวานเจี๊ยบ
เก้าอี้เป็นเดียวกี่ตัว มีเพงานใหญ่งานเล็ก พันตัวยังเอาอยู่ ของแท้ต้องมีโลโก้นะ ขึ้นบ้านใหม่โต๊ะหมู่บูชาได้มีเพ งานบุญงานได้วัวผู้ใหญ่บ้านคลอดได้คือฤกษ์ดี คือมีเม็ด รีวิวงานอยู่ โทรมาไม่ได้บอกแล้วรีวิวงานอยู่ มาคุมลูกน้องกัน โทรศัพท์วัดเสียว่างนะ แค่นี้เดี๋ยวโทรไปเอง คือว่าครบจบเม็ดนั่นคือกูถ้ารีวิววันนี้ก็ไม่เม็ด แต่ว่ารีวิวนี่คือเอายับๆ พอนะ เดินที่ไปจัดในสถานที่ไหน โทรมาได้ เลขที่ผมปักไว้ข้างหลังเนี่ย ช้างอีทบริการครบจบในที่เดียวไม่ต้องหาไหน ฝากวัยรุ่น
หวานเจี๊ยบ